ด้วยนะครับ กราบสวัสดีทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับ คือวันนี้ผมมีตัวละครจะมาแจกในเกมเมลอนเมกาวครับ ถ้ามีตัวละครมาแจกนะครับ แล้วท้ายคลิปก็จะมี แล้วก็ท้ายคลิปจะมี
คุณต้องการหน้าจอของคุณมีลักษณะเช่นนี้ไหมคะ กรุณาเลือกธีมที่คุณชื่นชอบค่ะ
แป๊บเดียวโฆษณามาเลยอ่ะ
คลิก
คืออันนั้นด้วย คือท้ายคลิปผมจะมาสอนลงด้วยนะ ท้ายคลิปผมจะมาสอนลงด้วยนะ ลงมอดอะผมจะสอนลงมอดตัวละครที่ผมจะแจกนั่นก็คือ ตัวละครผมเองครับ ตัวละครผมเองนะครับ ตัวละครนี้ไม่ได้ก๊อปปี้ใครทั้งสิ้นนะครับทำเองกับมือเลยนะครับ ไม่ได้ก๊อปปี้ใครนะ ตัวละครนี้ผมคิดใหม่มันจะคล้ายๆตัวเมลอนตัวนี้หน่อยนะครับแต่สีมันสว่างกว่าแค่นั้นเอง ใช่ไหมเมลอน ใช่ไหม ถามว่าใช่ไหม ต่อย ต่อย กระทืบครับต้องกระทืบนะครับ แค่นี้ครับโอเคเดี๋ยวไปสอนลงมอดกันโอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่หน้าตรงนี้แล้วนะครับหน้าของผมเองนะครับ คือ ผมให้ทุกคน ผมแนะนำให้ทุกคนไปโหลดแอปนี้มาด้วยนะครับ ตัวละครผมนั่นจะอยู่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมจะแจกไว้อยู่แล้วก็ใต้คอมเมนต์ด้วย แล้วก็ลิงก์ใต้คลิปนะให้ทุกคนไปโหลดแอปนี้มาครับ แอปนี้ให้ทุกคนเข้าไปใน Play Store และเขียนว่า แอป แตก ไฟล์ แล้วก็จะขึ้นมาแรกถึงหรือว่าทุกคนจะไม่เลื่อนมาแรกทุกคนก็เลื่อนดูตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนลงไปดูเรื่อยๆนะครับ ทุกคนก็จะเจอ พอเจอปุ๊บก็กดดาวน์โหลด แต่นี่ผมดาวน์โหลดเอาไว้นานแล้วก็จะกดเปิดไปเลย พอเปิดมามันจะอยู่หน้านี้ก่อน เปิดมามันจะอยู่หน้านี้ใช่ไหมครับให้ทุกคนเข้าไปที่คำว่าดาวน์โหลด หลังจากนั้นอันนี้ผมทำไปแล้วนะจะลบอันนี้ โอเค และทุกคน นี่คือลิงก์ที่ผมแจกเอาไว้นะครับมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ให้กดเข้าไปทีหนึ่งครับ แล้วก็มากดตรงนี้นะ นับจากตรงนี้ดู ก็จะอยู่อันที่สี่กดไปที่อันที่สี่ครับ ใช่เปล่าวะไม่ใช่ ใช่กดไปที่อันที่สี่แล้วก็กดตรงนี้ เอาใหม่อันที่สี่แล้วก็กดตรงนี้ เมื่อกี้ผมเผลอลงไปนะคะ นี่ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็กด ตามจริงไม่ต้องกดตรงนี้ก็ได้ครับ อันนี้คือมันจะแบบให้ทีเดียว Copy ไปทีเดียวเลยนะครับ โอเค แล้วก็ให้เรากดค้างไว้ที่ตรงนี้ ไอ้ที่ไอ้ขาวๆตรงเนี้ย กดค้างไปตรงนี้นะครับ ด้านล่างนี้ไม่ต้องกดค้างนะ กดค้างไปครับ กดค้างเสร็จ ให้เรากดคำว่า Copy ครับ นี่ ที่เป็นรูปสองอันนี้หรือคุณจะกดตัดก็ได้ ผมจะกด Copy นะครับ กด Copy กด Copy เสร็จคุณกดตรงนี้ครับไอ้ที่มันสามารถเลื่อนกลับไปได้หรือว่าคุณจะกดตรงนี้ กดเข้าไป แล้วคุณจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมจะกดตรงนี้นะ แล้วก็เข้าไปในคำว่า Android ตรงนี้นะครับ อันที่สองจากอันนี้นะ อันที่สองกดเข้าไป กดนี่ Data ก็คืออันที่สองเหมือนกันครับ แล้วก็เลื่อนลงมาให้คุณหาเกม Melon Playground พอคุณหาเจอที่เป็นรูปปก Melon Playground แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กดคำว่าไฟล์อันที่สามนะครับ แล้วก็กดคำว่า mod ครับ แล้วก็กดลงได้เลย ในที่นี้ผมกดลงมาแล้วนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย แค่นี้แหละ